น้ำหมากไหล มิกค์ทองระย้าคลายร้อนถอดเสื้อ ฟาดซิกแพคแน่นๆแฟนคลับแห่ซูมหัวนมชมพู เป็นอีกหนึ่งพระเอกแถวหน้าของเมืองไทย ที่นอกจากการแสดงที่โดดเด่นแล้ว เรื่องหุ่นก็แซ่บไม่แพ้ใครเลยจริงๆค่ะสำหรับพระเอกแถวหน้าเมืองไทย มิกค์ทองระย้า ถึงแม้ว่านานๆทีเจ้าตัวจะถอดเสื้อโชว์ซิกแพคในหน้าจอละคร ให้แฟนๆได้เห็นกันไม่บ่อย แต่ก็สร้างเสียงฮือฮาได้ทุกครั้งเลยนะคะ ล่าสุดทำเอาชาวเน็ตทั้งหลาย ต่างพากันหาผ้าซับน้ำหมากกันเป็นแถวเลยค่ะ เมื่อหนุ่มมิกโพสต์รูปถอดเสื้อโชว์ซิกแพคเป็นลูกเน้นๆ กล้ามหน้าท้องเป็นมัดๆ หัวนมชมพูชมพู โพสท่าชิคๆถ่ายรูปมุมเผลอ ที่มองแล้วทั้งหล่อทั้งเท่สุดๆไปเลยค่ะ เรียกว่าโสดแล้วแซ่บได้ใช่ไหมจ๊ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าภาพนี้ทำเอาสาวๆถึงกับต้องรีบเข้ามากดหัวใจให้รัวๆ พร้อมกับคอมเมนต์แซวกันสนั่นไอจี